กล่าวสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สนี้หรือว่าสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งใน mentor ที่ได้รับเชิญมา ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ DITP FTI แล้วก็ CBS ด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ วันนี้เนี่ยที่อาจารย์อยากนำเสนอในเรื่องของสไลด์เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์ทำธุรกิจยังไงให้อยู่รอดในปี 2023 แล้วก็ขึ้นไปในปีหน้านะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหลายๆท่านคงเหมือนเราก็คือว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในแง่ของว่าเราจะทำแบรนด์เราเนี่ยไประดับโลกนี่เป็นความฝันของนักธุรกิจทั่วไป โดยเฉพาะอย่าง ธุรกิจอย่างเราซึ่งทำเกี่ยวกับผลิตสินค้าและส่งออกด้วยสไลด์ต่อไปครับ อันแรกที่อยากจะ challenge นะครับ ก็คือเรื่องของว่าเราอยากจะทำตัวเป็น OEM หรือว่าเป็น international brand นะครับ ในคอร์สนี้เขาก็จะสอนนะครับในจุฬาว่าการทำ international brand เนี่ยผมเห็นด้วยเลยที่เมื่อเช้ามาพูดโดยอาจารย์ท่านแรกนะครับ ท่านดานุพลน่ะบอกว่าการทำแบรนด์เนี่ยเรายังต้องสำคัญว่าสิ่งที่ analyze ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับมีความพร้อมหรือยังที่จะทำแบรนด์ต่างประเทศนะครับ ยกตัวอย่างอย่างอาจารย์เองเนี่ยไปสอนหนังสือหรือว่าหลายๆ คนที่เป็นทั้งซัพพลายเออร์ของอาจารย์ ชอบมาปรึกษาว่าผมทำ OEM ให้กับตลาดเขมร ตลาดเวียดนาม หรือว่าทำให้กับอเมริกาใหญ่เลยอาจารย์ แล้วมันจะยั่งยืนไหม ผมฝากไว้เป็นคำถามนะครับว่าการที่คุณจะทำตัวเองผันตัวจาก OEM กับ International Brand เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในการวางเรื่องของกลยุทธ์ ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะทำ international brand เนี่ยแน่นอนที่สุดมันจะไม่ได้ราบรื่นหรือง่ายอย่างที่ท่านจะทำนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องศึกษานะครับว่าประเทศต่างๆ ในทั่วโลกเหล่านี้เนี่ยทุกประเทศเลยมี consumer behavior ไม่เหมือนกันนะครับ consumer behavior ไม่เหมือนกัน อย่างตัวผมเองเนี่ยผมทำบ๊วยเค็ม บ๊วยเค็มของผมเนี่ยขายในประเทศเนี่ยก็ consumer behavior ก็คือกินเพื่อให้แบบว่าไม่เหนื่อย กินให้แบบว่าไม่ลักษณะว่ากินแล้ว ไม่คือช่วยผ่อนคลายได้หรือให้กระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ <coughs> ยังมีอีก target หนึ่งก็คือทำเพื่อเป็น ให้คนที่มาซื้อเนี่ยเป็นคนที่มาเที่ยวประเทศไทย consumer behavior ที่เป็นคนไทยเป็นคนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเอ่ยไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกา หรือว่าจะเป็นจีนเป็นไต้หวันมาถึงเนี่ยก็ชอบที่จะกินบ๊วยเค็มเรา แต่พอเรา เอาแบรนด์นี้ไปสู่ต่างประเทศแล้ว วิธีการใช้วิธีการกินของเขาก็จะเปลี่ยนไปเลย อย่างเช่นในเวียดนามเนี่ยเขาใช้บ๊วยของผมเนี่ยนำเข้าไปเยอะมาก แต่ว่าเขาไปเป็น functional ในการที่ผสมเป็น drink นะครับ โดยที่เอาบ๊วยเนี่ยไปละลายเป็นเหมือนน้ำมะนาว แต่นี้เป็นน้ำบ๊วยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนทางด้านที่เป็นไต้หวันเอาไปเขาก็เป็นบ๊วยที่ขายเข้าไปใน channel ต่างๆ เพื่อที่จะเป็นแบบเหมือนไลฟ์เป็นคล้ายๆเป็นขนมไว้กินประจำบ้านนะครับ เรียกน้ำย่อย หรือว่าทำให้เกิดแบบว่าลดวิงเวียน ในขณะเดียวกันที่เราส่งออกไปที่ประเทศอเมริกา เราก็มีส่งบ๊วยไปให้ฮิสแปนิกซึ่งรสชาติทางนั้นเนี่ยนะครับก็คือได้ทำให้แบบว่ารสชาติเป็นแบบเค็มล้วนเลย เค็มเมี่ยมเลย อันนั้นเขาไปกินอะไร เขาไปกินเป็น condiment กับเตอร์กิล่าในการชิม เพราะฉะนั้นเราฝากไว้ในแง่ของว่าวิธีการทำ international brand เนี่ยนะครับ อยากให้ดูดีๆด้วยนะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับว่าถ้าคุณเลือกที่จะไปทาง international brand เนี่ยนะครับ เราขอสไลด์ต่อไปเลยครับ เราจะเลือกที่จะทำมันยังไง ตอนนี้มาดูตัวบริษัทของผมเองเนี่ยผมเป็นพ่อค้าคนกลางด้วย ขณะเดียวกันเป็นบริษัทที่ผลิตมะม่วงมะนาวอะไรอย่างนี้ออกไป วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอนิดหนึ่งในสไลด์ต่อไปเลยครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของว่าพอเราเลือกแล้วว่าเราอยากจะทำแบรนด์เนี่ยเป็น branding ของเราเนี่ยแน่นอนที่สุด OEM ก็มีส่วนดีของการทำ OEM นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการที่เราจะทำแบรนด์ให้เป็น international แล้วก็เป็น branding เนี่ยเราก็จะต้องมาในเรื่องของ communication strategy ซึ่งจะต้องสร้างกลยุทธ์อันนี้ขึ้นมาใหม่ โดยที่เราจะทำไงให้แบรนด์เราไปสู่แบรนด์เมืองนอก มันมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งในคอร์สทางอาจารย์เขาก็คงจะสอนคุณ แต่จากเคสจริง ๆ แล้วของเราเนี่ยที่เราเดินทางจากเอาแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นบ๊วยอากิโกะหรือว่าบ๊วยคืนชีพอะไรเงี้ยนะครับไปอยู่ที่เมืองนอกได้เนี่ยล้วนแล้วแต่มันจะต้องใช้เวลานะครับใน 1-3 ปีได้ระดับหนึ่งใน 5 ปีได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็อันหนึ่งที่เป็น strategy สไลด์ต่อไปครับ ก็จะเป็นการที่เราไปออกงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศ เอาแค่ที่จีนอย่างเดียวก็พอนะครับ จีนใหญ่มาก เพราะว่าท่านอดุลตะกี้นี้ได้มาพูดถึงว่าจีนน่าสนใจ อเมริกาตอนนี้เริ่มแย่แล้ว เพราะฉะนั้นในอนาคต 2024 เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าเป็น strategy ที่เราจะต้องบุกไปประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่ากำลังที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นคู่แข่งก็แน่นอนที่สุดมีจีนมีอินเดียนะครับ แล้วก็ประเทศในเอเชียต่างๆ นี้ อย่างงานที่เซียวเซี่ยงไฮ้ เองนะครับ การที่เราไปออกงานเราก็ไปหลายปีมากเลย ตั้งแต่ปี 2000 เราก็เริ่มที่จะไปออกงานแล้ว แน่นอนที่สุดอย่าเดินผิดนะครับ มีงานหลายที่หลายประเทศ หมายถึงว่าในจีนเองเนี่ยบางทีจะได้รับเชิญไปเฉิงตูไปปักกิ่งไปใต้ไปทางใต้ไปอย่างหนานหนิงเนี่ยนะครับเรื่องต้องเลือกงานให้เป็น อย่างเราเนี่ยจะออกแต่สถานที่ที่มีผู้นำเข้า เพราะฉะนั้น key คำถามก็คือว่าท่านจะต้องหาคนผู้นั้นที่จะพานำพาเราไปได้เนี่ยโดยที่เป็น partnership ที่ดีของเราเนี่ยโดยผ่านงาน international food อย่างนี้ อย่างเซียวเซี่ยงไฮ้หรือบางคนอาจจะพูดไปถึงงานที่ถ้าเป็นเครื่องสำอาง Cosmoprof ที่ฮ่องกงนี่ก็สำคัญมากนะครับ ตัวอาจารย์เองออกเซียวเซี่ยงไฮ้ออกเซียวที่เซินเจิ้นอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็งานอีกงานหนึ่งคืองาน THAIFEX ที่เมืองไทยนะครับ จากในเวลาถ้าใน THAIFEX เราออกมาเป็น 10 ปีแล้ว อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในการที่จะหาลูกค้าต่างประเทศได้ แน่นอนที่สุดมันมีอีกหลายทาง แต่ที่อาจารย์มากล่าวนำไว้เนี่ยคือ 2 เรื่องนี้นะครับ ก็คือว่าออกงานต่างประเทศและในประเทศ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยเขาจะพัฒนาคุณไปถึง strategy ที่คุณสามารถ exit โดยการที่ไปออกงานแสดงสินค้าได้ที่ต่างประเทศด้วย แน่นอนที่สุดทางกรมเองเนี่ยทาง DITP เนี่ยเราก็มี Trade Commissioner นั่งอยู่หลาย ๆ ประเทศด้วยกัน เราสามารถที่จะใช้ช่องทางนั้นในการเจาะตลาดเข้าไปก็ได้ ส่วน communication strategy อื่น ๆ เนี่ยในออนไลน์แพลตฟอร์ม เราก็ยังจะต้องนะครับของเราเนี่ยมีลงทุนอย่างที่ไต้หวันเองเนี่ยนะครับ ก็มีแพลตฟอร์มมีจ้างแบบว่าเป็นในเรื่องของ mix strategy ในเรื่องของที่เราจ้างเขาเรียกว่า influencer ซึ่ง influencer ตรงนั้นเนี่ยนะครับในการที่เราจะสื่อสารว่าอากิโกะมาแล้วหรือว่าไอตัวบ๊วยคืนชีพมาแล้วสู่ตลาดไต้หวันเนี่ยนะครับ strategy พวกนี้เนี่ยเราก็ต้อง combine ระหว่างเป็น hard ad hard ad ในที่นี้หมายถึงว่าขายเลยเป็นราคาเท่านี้โดยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่อยู่เมืองไทยที่ขายไปไต้หวันหรือที่จีนเอง หรืออีกทางหนึ่งก็จะต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านขนมทางด้านกูรูทางด้านอาหารมาชวนชิมเราทำไปถึงขนาดว่ามีเอาบ๊วยตัวนี้นะครับ ไปทำผสมกับน้ำดื่มของเขาในตอนช่วงซัมเมอร์ของทางไต้หวันนะครับ ซึ่ง strategy พวกนี้มันเป็นเหมือนสะพานที่ทอดเข้าไปสู่ยังประเทศนั้น พอจากนั้นเราต้องมาสนใจเรื่อง marketing mix นะฮะ สำคัญที่สุดเลยย้ำอีกทีหนึ่งก็คือหนีไม่พ้นเรื่อง partnership partnership ในต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องหา exporter ที่เราอะเป็น exporter ไปหา importer ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยที่จะต้องมี character ที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ไป partnership ครับ ในเรื่อง marketing mix เนี่ยนะครับก็ถ้าเราจะมาดูถึงตรงนี้ก็คือเรื่องของ importer portfolio เนี่ยนะครับ เราจะต้องศึกษาเขาว่าคนคนนี้ต้องมี DNA เหมือนกัน 2024 ยตลาดเนี่ยไปทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็น importer ที่สำคัญที่อยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับ จะต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของออนไลน์มากกว่าที่จะขายไปใน Modern Trade Platform คือจะ ลักษณะแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน อย่างที่ไต้หวันเนี่ยเราโตจากทาง Modern Trade Platform มากกว่านะครับ คือเราจะต้องศึกษาจาก Marketing Plan และการคุยกับเขาด้วยว่าเขาเชี่ยวชาญทางด้านไหน ถ้าสมมุติว่าประเทศจีนอย่างเงี้ย ในเรื่องของ Marketing Plan จะต้องเอื้อไปทางออนไลน์แพลตฟอร์มมากกว่าที่จะเป็น Modern Trade หรือว่าเป็น Traditional Trade นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นำเข้าเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญที่จะโพสต์ได้มีขายออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ ในที่นั้นเพื่อช่วยกระจายสินค้าเราเข้าไป แต่ถ้าเป็นไต้หวันกลับกัน เราไปหาคนที่เก่งเรื่องที่ทำแพลตฟอร์มก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยยังไงขายออฟไลน์ก็ยังมากกว่าออนไลน์นะครับ เมื่อทุกท่านได้เข้าสู่คอร์สนี้เมื่อทำ Marketing Plan อะไรมาแล้ว มาเจอ mentor แบบพวกอาจารย์เนี้ยเราก็จะมีการบอกท่านว่าสินค้าท่านเหมาะที่จะเข้าไปสู่แต่ละตลาดปลายทาง ending consumption เนี่ยว่าจะผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มดี หรือว่าจะผ่าน Modern Trade หรือว่าผ่าน ยังไงดี เพื่อที่จะค้นหาคนที่มี DNA เดียวกันที่เป็นimporter นะครับ ขอสไลด์กลับไปที่เรื่อง Marketing Mix อีกนิดหนึ่งครับ ในเรื่อง Marketing Mix นะครับ เราก็กลับมาถึงตรงนี้ว่าแน่นอนที่สุด P Price Place Promotion Product คุณต้องได้เรียนมา เดี๋ยวตอนที่ทำเป็นเวิร์กช็อปทำอะไรขึ้นมาแล้ว เวลามาเจอ mentor อย่างอาจารย์ อาจารย์จะมาขันน็อตให้แน่นขึ้นว่าเวลาวางตลาดพวกไปขายที่นั่นเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเคสกรณีศึกษาจริงว่าของอาจารย์เนี่ยไปอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยนะครับ ตัวถ้าเป็นไอขนมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 49 วางตลาดกับไอตัวที่แพ็กเกจที่อยู่หัวกอนโดล่าใน 7-Eleven ในไต้หวันเนี่ยขายอยู่ประมาณ 156 บาทนะครับ ก็จะคุยกันถึงเรื่องนั้นว่ามันจะเป็นไปได้ไหมบางทีบางท่านไม่รู้ คิดว่าตัวเองทำสินค้าได้ดีแล้ว แต่ประสบปัญหาเรื่องพอมาเรื่องราคาไปวาง shelf ต่างประเทศขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันแต่ละประเทศเขามีเรื่องของ dimension มิติของราคาที่วางไว้ว่าจะออกสู่ตลาดเนี่ย ใน ราคาเท่าไหร่ ตัวอาจารย์ตอนนี้มีปัญหาอยู่ นะครับ ว่าไปขายเมืองนอกเนี่ยตลาดออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยออนไลน์เนี่ย เนื่องจากเขาไม่ต้องการ margin สูงเหมือนห้างต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไต้หวัน ดังนั้นเนี่ยทำให้เกิดการว่าเขาขายเนี่ยเป็น price war ทางออนไลน์เนี่ยเอาราคาถูกมาถล่มยกตัวอย่างอย่างเช่นบ๊วยเราเนี่ยขายที่นั่นอยู่ซองหนึ่งประมาณ 160 บาท ทางออนไลน์ขายเข้าไป 99 เฉยเลย อันนี้เราก็จะต้องมี strategy ในการที่จะจัดการกับพวกที่ขายออนไลน์ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้ก็มีการหักราคาลงมาเหลือ 113 บาทอีกเจ้าหนึ่ง แต่มีถูกกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้ tools ในเรื่องของว่าตอนนี้มันไม่ใช่ขายของอย่างเดียวละ เราจะต้องทำเรื่องของ competitor landscape ในเรื่องของทำอะไรเพื่อศึกษาดูว่าของเราไปวางตลาดลูกเราไปเรียนหนังสือที่นั่นแล้วมันจะเติบโตก้าวหน้าจนจบมหาลัยเป็นด็อกเตอร์ไปได้ยังไง ก็คล้ายๆกันนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ของเราเนี่ยในไต้หวันเองเนี่ยบ๊วยคืนชีพยังแซงของทาง เถ้าแก่น้อย ตอนนี้เราได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับในที่ไต้หวันแล้วนะครับ ก็ยินดีมากกับทางนั้นว่าเขาคือเรื่องของเรื่องก็คือเราหา partnership ได้ถูกต้องถูกจังหวะ เป็นคนที่แบบว่าทำตลาดปูตลาดให้เราได้ดีอ่ะดูสไลด์ต่อไปครับ เรื่องของ partnership ก็มาที่เรื่องเดียวกันว่าเวลาออกงานหรือเราเจอคนเราต้องสัมภาษณ์เขาเราจะต้องมี tools ในการที่จะใช้เลือกแล้วก็อีกสุดท้ายเรื่องของ gut feeling ว่าคนนี้แหละเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของเรานะครับ เวลาที่เป็น mentor ให้คุณเราก็จะค่อยๆอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละประเทศว่าคุณจะเข้าไปจะต้องเลือกคัดคนแบบไหน ต่อไปครับสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของ value proposition อยากฝากไว้ อันนี้เป็น value proposition ของการทำตลาดเข้าไปสู่ online channel ถ้าคุณดูนะครับ main customer คือ online channel อยู่ในสิงคโปร์ นะครับ เราก็จะต้องเลือกว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเวลาที่เราจะ challenge ว่า customer ยังไงเนี่ยก็คือเราจะต้อง customer คนนี้ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยการทำตลาดนอกจากจะเป็น primary customer ก็คือเป็น importer นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้บริโภคที่นั่น คนพวกนี้เขาจะต้อง generate sale forecast เป็นนะครับแล้วก็จะต้องรู้ว่าเรามีทีม professional ในการที่จะช่วยเขาในเรื่องของการ forecast ว่าสินค้าเราจะขายได้เท่าไหร่ โดยที่เราใช้ sale analysis ในเรื่องของว่าเขามีพื้นที่การขายเท่าไหร่ มี coverage เท่าไหร่ เพื่อมา forecast ทำนาย ให้ออกมาว่า สินค้าของเราวางตลาดไปแล้วจะประสบความสำเร็จในปีแรกจะเข้ากี่ตู้ ปีที่ 2 เป็นจนถึงปีที่ 5 อย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้ของอาจารย์เองเนี่ยแต่ละเดือนก็จะต้องมีทีมในการประชุมกับต่างประเทศด้วยว่าเรา forecast ตัวเลขแบบนี้นะ ใกล้จะตรุษจีนแล้วคุณจะสั่งของหรือเปล่า มันได้ผลมากเลยครับ ถ้าเราไม่ได้มาเรียนรู้กับทางกรม DITP เองหรือว่า FTI อาจารย์เองเนี่ยก่อนจะมาเป็นอาจารย์ อาจารย์ก็เป็นนักศึกษาเป็นคนที่ค้นคว้าเนื่องจากเรียนจบแค่ A-BAC เราไม่มีความรู้เพิ่มเติม เราก็มาอาศัยกูรูอย่างท่านอดุลนี้ก็เป็นอาจารย์เก่าของอาจารย์นะครับ แล้วก็คนอื่นด้วยเนี่ยเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วเราก็เลยมาทำได้ในลักษณะว่าตอนนี้ แทนที่เราจะเรียนรู้แล้วเราก็ส่งมอบไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มานอกตำราในตำราแล้วก็ไปเดินลุยของจริงมาเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของ competitive advantage ขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะช่วยเขาในการที่จะเข้าไปสู่ตลาดนั้น control เรื่องของสต็อกสินค้าเขาสั่งมาตู้มหนึ่ง40 ฟุตคอนเทนเนอร์สั่งมาตู้มหนึ่ง100 ตันคุณทำไหวหรือเปล่า อันนี้ต้องสแกนหมดเลยนะครับ แล้วคู่แข่งกำลังทำอะไรอยู่ เราจะลดต้นทุนยังไง หัวข้อพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะแข่งขันระดับ worldwide นะครับ แล้วก็ brand value ของเราจะสร้างยังไง ปีหนึ่งคุณมีงบทุ่มที่จะไปโฆษณาไหม บางคนไปเจอเรื่องของว่าพอไปคุยกับต่างประเทศเขาบอกว่าต้องมีค่า entrance fee นะ ก็คือว่าขายในซูเปอร์อย่างน้อยต้องจ่ายประมาณ 800,000 บาท คุณไหวเหรอ ผมถามนิดนึง หรือว่าถ้าไม่ไหวมีวิธีจัดการกับมันยังไงนะครับ และมีวิธีที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินเพื่อเข้าตลาดต่างประเทศไง เรื่องของการจดทะเบียนทั่วไปทั่วโลกว่าเราจะจดทะเบียนถ้าจะเอาเป็น global สำคัญว่าเราจะจดจริงเหรอ เพราะว่าใช้รวมๆกันประมาณ 2 ล้านบาทนะครับ ยังไม่ขายของเลยป้าจะต้องไปเสียเงิน 2 ล้านจดทั่วโลกเลยหรือเอาเป็นแค่แต่ละประเทศดีไหม ใครจะเป็นคนจดทะเบียน ไม่ว่าไอ้แบรนด์เนี้ยเป็นชื่อคุณ คุณจะมอบให้กับเขาไปจด หรือว่าเราควรจะไปจดเอง แล้วจดยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ฝากไว้ในเรื่องของ value proposition ตรงนี้ สไลด์ถัดไป มีอะไรถ้ามีคำถามก็ให้เข้าไปใน Facebook นะครับ แล้วก็ add อาจารย์ที่ Export Society by Roger ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกเนี่ยถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะตอบนะครับ